ล์ไปไว้ที่เครื่อง
คิดว่าวันนี้จะโดน
Teacher สองหนึ่งศูนย์สาม นะคะ
อากาศ
โฟลเดอร์ชื่อ C sharp ศูนย์สามศูนย์สองสองห้าห้าหก ค่ะ จริงๆ ไฟล์ตัวหนึ่งครูให้คุณไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่บอกว่า XML in C sharp คุณได้ไฟล์ไปแล้วด้วยนะคะ
มาให้แบบ เพราะเมื่อวานเมื่อวานวันหยุด ราชการด้วย พี่ต้อม ต้อมมาวัน
พี่ต้อมไม่มาตอนเช้า
เออ
ใช่พี่ต้อมท้องเสีย
อย่างเมื่อวานเมื่อวานเป็นไข้
เมื่อวานไปทำพาสปอร์ต
โอเค เห็นไฟล์เรียบร้อยนะคะ ครูส่งไปให้ สาม ตัว เป็น Database ที่จริงๆ หลายๆ คนน่าจะมีแล้วนะคะ บี บี โอ ดอท เอ็ม ดี บี แล้วก็ XML in C sharp สัปดาห์ที่แล้วให้ตัวเอกสารไปแล้ว เราก็เออให้ตัวไฟล์ไปแล้ว วันนี้ให้เอกสารด้วย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งชื่อ Login Control นะคะ เป็นตัวที่อยู่ในตัว เอ เอส พี ดอท เน็ต งั้นใครก็ตามที่อยากจะทำเว็บแอป ยังนึกอะไรไม่ออก อย่างน้อยวันนี้น่าจะได้ไอเดียส่วนหนึ่งไปดูนะคะ เราลองดูกันค่ะ งั้นก่อนอื่นครูเริ่มจากไฟล์ที่เป็น XML นะคะ
ที่ฟัง
งั้นไฟล์ตัวนี้ค่ะ ครูขอเริ่มจากครูทวนนิดนึงก่อน คุณช่วยสร้างนะคะ โปรเจกต์ให้ครูนิดนึง ขอเป็นโปรเจกต์ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเข้าไปที่ XML นะคะ ฉะนั้นครูเปิดที่ Visual Studio นะคะ สองพันสิบ ก่อน จากนั้นครูสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งค่ะ สิ่งที่ครูอยากได้คือครูจะสร้างเป็น new project นะคะ แล้วก็เลือก C sharp เหมือนเดิม ขอเลือกเป็น Windows Form ก่อนนะ อันแรก วันนี้จะมีทั้ง Windows Form แล้วก็เป็น Web App นะคะ งั้นช่วยเลือก Windows Form ให้ครูก่อนนิดนึง
ต้องเหนื่อย
โอเค จากนั้นช่วยเปิด เอส คิว แอล Server แล้วกันนะคะ ครูไม่ค่อยชอบใช้ Access จริงๆใช้ได้นะ แต่ว่า Access เวลามาใช้กับเครื่องที่มันติดการ์ดเนี่ยค่ะ บางทีมันอาจจะมีปัญหาเวลาที่เรา insert ข้อมูลเข้าไป แล้วบางทีเรามองว่า เอ๊ะ มันไม่เห็นเข้าเลยนะคะ งั้นครูขอลองใช้ด้วย เอส คิว แอล Server ก็แล้วกัน ปัจจุบัน เอส คิว แอล Server ตัวนี้เปิดเป็นเวอร์ชัน สองพันสิบสอง แล้วนะคะ ล่าสุด งั้นเราเข้าไปที่ เอส คิว แอล Server ก่อน ขอเราเป็น สองพันแปด นะคะ จากนั้นเปิด เอส คิว แอล Server Management Studio
ทานทิพย์ยินดีต้อนรับด้วย
โอเค จากนั้นก็ connect ก่อนนะคะ เอส คิว แอล Server สองพันแปด connect ด้วยนะคะ เหมือนเดิมเราเป็น Database Engine นะ วิชานี้ครูไม่เคยเอา เอส คิว แอล Server ไปทำอย่างอื่นนะคะ จริงๆ เอาไว้ได้เพิ่มอีกส่วนหนึ่งก็คือห้องนี้ยังไม่มีเป็น Reporting Service อันนี้ยังไม่ใช่หน้าที่ของครู ครูเลือกเป็น Database Engine แล้วก็คุณจะเห็น Server Name นะคะ Connect เป็น Authentication แบบ Windows Authentication แล้วครูก็กด Connect จากนั้นขอสร้าง Database สักตัวหนึ่งนะคะงั้นคุณจะเห็นว่าหัวข้อเกี่ยวกับ เอ ดี โอ ดอท เน็ต เนี่ย ในที่สุดมันก็วิ่งวนไปวนมาอยู่แค่นี้ถูกไหมฮะ มี Database เอา Database ไปทำแอปพลิเคชันวนอยู่แค่นี้ เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นการทวนไปในตัวค่ะ ว่าถ้าคุณนะคะอยากจะทำ Database Application คุณใช้มันบ่อยๆ มันจะเป็นเหมือนกิจวัตรประจำวันนะคะงั้นเขาก็เลยบอกว่ามันเป็นเหมือนงาน routine หรือเป็นงานที่ทำไปของเรางานประจำวัน ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ ครูก็เลือก New Database จากนั้นครูก็ตั้งชื่อตามที่ครูต้องการค่ะ เหมือนเดิมตั้งชื่อเอาไว้หากินเลยนี้ My Server ดี บี นะคะ แล้วก็อย่าลืมระบุ Owner ค่ะ ครูระบุว่าครูเป็น แอดมิน ก็คือ Owner เป็น เอส เอ แล้วอย่าลืมอย่าเพิ่งกดโอเคนะคะ อย่าเพิ่งนะ เพื่อให้รองรับภาษาไทย หลังจากตั้งชื่อกำหนด Owner เรียบร้อย อย่าลืมไปที่ Options ด้วย แล้วช่วยเปลี่ยน Collation ให้อ่านภาษาไทยออกนะคะ โดยขึ้นต้นด้วยคำว่าไทย ส่วนคุณจะเลือกไทยตัวไหนอันนี้ตามสบาย
ก็ owner
เอ
ทันไหมคะ สร้าง Database นะคะกำหนดคนเป็นเจ้าของคือ Owner เป็น เอส เอ แล้วก็เข้าไปใน Options ขอเปลี่ยน Collation ค่ะ แล้วคุณลองสังเกตนิดนึงนะ อันนี้ครูอยากให้คุณดู ใต้นี้มีคำว่า Recovery Model ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะอาศัยมันเข้ามาช่วยได้นะ Backup ได้ Recovery แบบไหน แล้วสังเกตต่อ Compatibility Level ก็หมายความว่าตัวนี้นะคะ เทียบเท่าเลย คุณจะเลือกเวอร์ชันณที่มันมีค่ะ ก็คือจาก เจ็ดจุดศูนย์ สองพัน สองพันห้า ตัวนี้เป็น สองพันแปด ถูกไหมคะงั้นคุณอยากจะให้มัน compatible นะคะ กับตัวไหนก็ได้ จากนั้นคุณคลิกโอเค แล้วคุณก็เปิดดู คุณจะได้ Database หนึ่งตัว แต่สำหรับเวอร์ชันสองพันแปด ก่อนอื่นอย่าลืมนิดนึงไปที่ Tools ก่อนนะคะ แล้ว Options ขอไปที่ Designer แล้วเอาตัวนี้ออกนิดนึง
อืม
Prevent Saving Chance that require table recreation ตัวนี้อย่างที่บอกคือ ถ้าเราจะมีการนะคะ แก้หรือทำอะไรก็แล้วแต่ใน table ถ้าคุณติ๊กถูกตัวนี้ไว้ คุณไม่สามารถทำได้
อืม prevent
ต้องสร้าง table ใหม่เท่านั้น ซึ่งเราคงไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
MySQL option
ถ้าเราเป็น owner นะคะ
แล้วก็
แต่ถ้าเกิดคนอื่น
ที่ทูแล้วก็ option
โอเคตัวนี้เหมาะ
นี่ไง
เจอไหมคะที่ Tools Options
ที่ collation
ตรง Designer ค่ะ ขวามือจะมีนะคะกล่อง Checkbox ที่เขียนว่า
ภาษาไทยแล้วก็เลือกภาษาไทย
Prevent Saving Change that require table recreation หมายความว่าป้องกันการเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใน table นั้นต้องมีการสร้าง table ใหม่ ซึ่งเราคงไม่ต้องการ
เจอปะวะ หาไม่เจออะ
ก็เอา เครื่องหมายถูกออก เจอไหมคะ ไปที่ Tools แล้ว Options เจอปะคะ
ยังไม่ติด
ในหน้า เอส คิว แอล Server ค่ะ
ยังไม่ติด แล้วเดี๋ยว
หน้าแบบเนี้ยครูพายดูตรงนี้นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
Tools Options เจอไหม แล้วก็ซ้ายมือ Designer เอา Prevent Saving Change ออก
ใส่ไว้เท
แล้วก็กดโอเค เรียบร้อย จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ Biblio คือ Database หลักของที่เรานะคะ เพราะว่าเวลาออกข้อสอบครูจะได้ไม่ต้องเอา Biblio มาใช้อีก จะได้เอาตัวอื่นนะคะ เพราะคุณเชี่ยวกับมันแล้ว ครูก็เลือก Task แล้วก็ Import Data ค่ะ ไป Import เข้ามานะคะ หมายความว่าครูจะไม่เริ่มสร้างใหม่ที่ศูนย์ ครูไป Task แล้วก็ Import Data ที่ Database ของเรา จากนั้นครูก็จะเจอหน้าจอนะคะที่บอกว่า Import and Export Wizard โชว์ตัวขึ้นมาครูก็ next ต่อ เลือก Data Source หมายความว่าครูจะเอาข้อมูลจากไหนมาเพิ่ม ครูก็เลือกเลยค่ะ เป็น Microsoft Access สังเกตกุญแจเหลืองๆ นี่คือเวอร์ชันเก่านะคะนามสกุล เอ็ม ดี บี ครูไป browse ก่อนหาชื่อไฟล์ขึ้นมา อันเมื่อกี้คุณเซฟไว้ที่ไหน ครูก็ไปหาของครูเหมือนกันค่ะ นะคะครูไป Import ของครูนะคะขึ้นมา
ไปที่ Tool Option
แล้วกด Open
Selection แล้วก็
จากนั้นพอได้ Data Source เรียบร้อย
Design
ครูก็ next ต่อ Destination ไม่ต้องไปยุ่งกับมันค่ะ เพราะว่าเราคลิกที่ Database ของเราอยู่แล้วนั่นคือ
Designer
Destination
แล้วก็เลือก
next ต่อค่ะ Copy ข้อมูล
โอเคไป
แล้วก็ next ต่อนะคะ เลือก Table ค่ะหนึ่งสอง
ไปท้า
สาม สี่ ห้า แล้วกัน
ไปที่ท้า
ครูเอาห้าอันนะคะ เอา user มาด้วย
ไปที่คลิกขวาที่ My Table ดี บี ที่ตั้งแล้วก็ import
all เอ่อ all titles ไม่เอา เพราะว่ามันเป็น query นะคะ อันนี้ไม่เอา เอาแค่ ห้า ตัวบน แล้วก็ next ต่อ หน้านี้ผ่านไปเลยนะคะ ตัว run package อันนี้ผ่านไป จากนั้นสรุปว่าเราจะเอามา ห้า ส่วน คุณก็คลิกที่ปุ่ม finish ผลลัพธ์รอแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้า success หมด แล้วก็ copy ให้คุณครบทั้ง ห้า table เป็นอันเรียบร้อย คุณก็คลิกที่ปุ่ม close ค่ะ จากนั้นเปิดดูได้เลยค่ะ ใน table คุณจะพบว่า ห้า table นี้มาแน่นอน โอเคนะ ครูเลือก table ง่ายสุดในที่นี้คือ users ก่อนแล้วกันนะคะ คลิกขวาที่ users
Access Access
เลือก design แปลว่าครูจะกลับไปแก้นิดนึงนะคะขอบคุณค่ะ
นี่อันนี้เป็น Access นะ
ครูไปที่ table ที่ชื่อ users เลือก design แปลว่าครูจะเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ในนี้ค่ะ สังเกตอีกครั้ง ครูมี user ไอ ดี กับ password ครูถ่ายโอนมาจาก Access primary key ไม่มา อันนี้บอกไปตั้งหลายรอบแล้ว ถูกไหมคะ ฉะนั้นครูก็มาดูก่อน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมคะ ตอนเราเรียนครูชี้ให้เห็นว่าถ้าครูใช้เป็น character กับครูใช้เป็นวาคามันต่างกันจำได้ไหมคะ ถ้าครูใช้เป็น character ครูใช้ไม่ถึงยังไงก็ตามมันก็ไม่คืนจำได้ไหมคะ งั้นพิสูจน์อีกทีนะ ครูใช้ user ไอ ดี เปลี่ยนตัวนี้เป็นคำว่า char สิบ ส่วน password ขอเป็นนะคะ nvarchar nvarchar ตัวนี้แตกต่างจาก varchar นะคะ วาชาตัวนี้หมายความว่าเป็น ASCII แต่ nvarchar ก็คือเป็น Unicode เพราะฉะนั้นรองรับได้มากกว่า ครูขอแก้ user ไอ
มา
ดี นะ
กันในเ
เปลี่ยน data type เป็น character สิบตัว
เดบิตคือ
และ password ขอเป็น nvarchar หรืออาจจะเป็น varchar ก็ได้ และ user ไอ ดี ขอให้เป็น primary key แล้วก็ save
User ไอ ดี primary key ด้วย
เกิดอะไรขึ้น
Save อุ้ย
เขาบอกว่า อันนี้คือ warning นะคะ warning บอกว่าอะไรนะ ข้อมูลบางส่วนนะคะ ที่คุณเปลี่ยนจาก nvarchar มาเป็น character เนี่ยมันอาจจะหายไป
ใช้ตัวนี้อ่ะ
ถ้าเรามั่นใจเราตอบ yes ไปเลยนะคะ
ใช้ตัวบน ตัวบนนะ
ถ้าเรามั่นใจคือแค่ warning ไม่ใช่ error ถูกไหมคะ การที่คุณเปลี่ยน data type ของ primary key มันจะต้องมีการเตือนเสมอ นึกออกนะ ต้องมีการเตือนเสมอว่าการเปลี่ยน data type อาจจะทำให้ข้อมูลบางอย่างหายไปนะ เรายอมรับสภาพนั้นไหม ซึ่งสังเกตดู nvarchar กับ character ไม่น่าจะแตกต่างกัน แต่เขาเตือนไว้นิดนึงว่าส่วนใหญ่ถ้าสังเกต อย่างที่บอกว่า nvarchar เนี่ยมันรองรับได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาอื่นๆ
ห้าตัว
แต่ character พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วก็คือมันบอกว่ามันล็อกขนาด แต่มันไม่ได้บอกนะคะ ว่ามันไม่รับภาษาอื่นไม่ได้พูดนะ แต่มันเปลืองเนื้อที่มากกว่า ฉะนั้นมันขึ้นมาเตือนสังเกตถ้าเป็น warning ไม่ต้องตกใจ ตอบไปเลยว่าเรายืนยันตามนั้นนะคะ พอเรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดดูข้อมูลอีกทีนะคะ คลิกขวาที่ user สั่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ select top หนึ่งพัน rows คุณก็จะเห็นว่าตอนนี้ครูใส่ลงไปแล้ว สี่ record สี่ record นะคะ คนที่มาทีหลังค่ะ ครูให้ไฟล์ทั้งหมดอยู่ในเครื่อง Teacher สองหนึ่งศูนย์สาม มีทั้งหมดสาม
User user design
ไฟล์ จากนั้นครูกำลังสร้าง Database ตัวหนึ่งค่ะ ตามชีตที่ครูบางคนยังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นครูกำลังจะพูดถึงวันนี้คือ XML กับ Web App นะคะ สองชิ้นมาสองชิ้นเนาะค่ะ ครูกำลังพูดถึง XML กับ Web App นะคะ
ก็คือ
ฉะนั้นคนที่มาตามหลังช่วยสร้าง Database ใน
กำหนดตรงนี้เป็นเป็น character
เอส คิว แอล Server ให้ครูนิดนึงค่ะ
แล้วก็กำหนดให้ primary key
แล้วก็ Import Biblio มาลงให้ครูนิดนึงนะคะ
ใช่
โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปต่อกันค่ะ
อันนี้เป็นอย่างนี้ถูกแล้ว แล้วก็กำหนดให้ primary key ที่ user ไอ ดี user ไอ ดี ที่ Word
นี่ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
ได้ ได้ละ
เมื่อกี้ได้แล้วเนี่ยเหรอคะ
อ่ะแล้วก็ เสร็จ แล้ว save
อ่ะสร้างก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปต่อค่ะ
แล้วเราลอง select top หนึ่งพัน row ดู หรือว่าอาจารย์สร้างอะไร
เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยไหมครับ โอเค ถ้าทุกคนสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารค่ะในชุดแรกที่เป็น XML ช่วยเปิดหน้าสองนะคะ ช่วยเปิดหน้าสองนิดนึง โอเค พอเปิดหน้า สอง เรียบร้อยแล้วค่ะ ครูให้คุณเลือกตัวนี้นะคะ คุณลองสังเกตตอนนี้ Database ครูอยู่ที่ Master นะคะ Database อยู่ที่ Master ครูขอแก้ Database ค่ะ เป็นตัว My Server ดี บี ซึ่งคุณจะคลิกเองก็ได้ หรือคุณจะคลิกที่ปุ่ม New Query นะคะ คลิกที่ปุ่ม New Query แล้วใส่คำว่า use แล้วตามด้วยชื่อ Database ของคุณก็ได้นะคะ
อืม
ใช้คำว่า use แล้วก็ตามด้วยชื่อ Database ของคุณก็ได้ แล้วลอง execute ดู ข้างบนนี้ก็จะเปลี่ยน แล้วแต่นะคะ จะคลิกเองก็ได้ จะสั่ง use ก็ได้ แล้วหลังจากนั้นครูลองนะคะ ครูสั่งจาก table ง่ายๆเมื่อกี้ select star from table ของครูชื่อ user นะคะ ปกติครูสั่งอย่างนี้หมายความว่ามีอะไรใน table users มันจะออกมา ถูกไหมคะ
use ไม่ได้
โชว์ข้อมูล เจอไหม
มัน use ไม่ได้
แต่ได้ไหมคะ ใช้ use และอย่าลืมชื่อ database ของคุณเขียนยังไงสะกดพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ให้เหมือนนะคะ คุณสร้าง database ไว้เมื่อกี้ค่ะ ใน new query คลิกเข้ามาปุ๊บ คุณสั่ง use ตามด้วยชื่อ database ของคุณ อย่างครูชื่อ my server ดี บี ตัว M ตัว S ตัว ดี บี ของครูตัวพิมพ์ใหญ่ ครูก็สั่งตามนั้นด้วย เจอไหมคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วกด run ใช่ไหม
ใช่ค่ะ execute เนี่ยค่ะ หรือกด เอฟ ห้า ก็ได้ค่ะ มีค่าเท่ากัน
ต่อได้
ค่ะ ข้างบนมุมนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์ของคุณ ถูกไหมคะ ถ้าครูสั่ง select star from users ผลลัพธ์ก็คือใน table นี้มีอะไรเอาออกมาหมด ถูกไหมคะ แต่ครูขอเพิ่มนิดนึงค่ะ ถ้าตามเอกสารที่ครูให้คุณไปนะ คุณลองเปิดดูนิดนึง ใน XML in C sharp หมายความว่าในปัจจุบันนี้ถ้าเปิดดูที่หน้า สอง ค่ะ ครูบอกว่าครูสามารถเพิ่มตัวนี้ลงไปได้ for เอ็ก เอ็ม แอล auto comma elements for เอ็ก เอ็ม แอล นะคะ แล้วก็ auto แล้วก็ comma element หมายความว่าแทนที่ครูจะดูในรูปของ database ครูสามารถเพิ่มแบบนี้ค่ะลงไป มันจะกลายเป็น XML เนื่องจากปัจจุบัน XML เนี่ยนะคะ เข้ามามีบทบาทพอสมควร ก็คือในเรื่องของเว็บแอปพลิเคชัน แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของ Database ด้วยนะคะ คุณเก็บข้อมูลลง Table ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเป็น XML อยู่แล้ว จากนั้นผลลัพธ์ที่ได้ครูจะมองเห็นข้างล่างแบบนี้เลย ครูคลิกก็ได้ เปิดเข้าไปดูเขาบอก click to show เอ็ก เอ็ม แอล editor นะคะ ครูก็เปิด คุณก็จะเห็นว่าครูมีทั้งหมดนี่คือ record ที่หนึ่ง record ที่สอง record ที่สาม แล้วก็ record ที่สี่ แต่ตอนนี้ปัญหามันมีนิดนึงก็คือตัวนี้เป็นอิสระจากกันถูกไหมฮะ ขึ้นต้นด้วย user ปิดด้วย slash user XML มันเกิดขึ้นมาช่วย เอช ที เอ็ม แอล เพราะว่า เอช ที เอ็ม แอล มันก็มีปัญหาว่ามันต้องมีแท็กถูกไหมฮะ บางแท็กเดี๋ยวเปิดแล้วก็ต้องปิดด้วย แล้วคุณต้องมาจำ แต่ที่นี่ไม่ต้อง ถ้าคุณลองสังเกตก็แปลว่าคุณจะต้องมี record นะคะ ในนี้อย่างที่บอก สี่ record แต่ละ record มี field แน่นอน user ไอ ดี กับ password ซึ่งถ้ามองย้อนกลับไป มันก็คือ field ในส่วนของ table ของเรานั่นเอง ฉะนั้น table กับ XML ก็สามารถแปลงกลับไปกลับมากันได้ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากได้ยังไง XML มันเอาไปขึ้นเว็บได้ แต่ Database ของเราเนี่ย ปกติสังเกตดูครูใช้ เอส คิว แอล Server ก็แปลว่าครูไปทำเว็บแอป ครูก็ต้องมีปัญหาเรื่องเอา Database ไปถูกไหมฮะ แต่ถ้าครูสามารถเซฟมันให้กลายเป็น XML เพราะฉะนั้น XML มีขนาดเล็กครูเอามันไปไว้ที่ไหนก็ได้ นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เปิดนะคะหนึ่ง record เปิดใหม่ เปิดอีกหนึ่ง record แล้วก็อีกหนึ่ง record รวมทั้งหมดสี่ record นี่คือการโชว์ผ่านนะคะ S เอ่อ XML แบบที่หนึ่ง แบบที่สองค่ะ ถ้าครูไม่ใช้แบบนี้ ครูสามารถจะเปลี่ยนข้างล่างเมื่อกี้ค่ะ เป็นคำว่า for XML raw ก็ได้ ฉะนั้นถ้าครูไม่ใช้ตัวนี้นะ ครูใส่คอมเมนต์ไว้ คอมเมนต์เป็นขีดลบสองตัวติดกันนะคะ คอมเมนต์เป็นขีดลบขีดกลางสองตัวติดกัน งั้นครูสามารถสั่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ ผลลัพธ์ก็สไตล์เดียวกัน คือครูคลิกเข้าไปดูได้ มันก็จะบอกครู แต่ว่าในรอบนี้จะโชว์ให้เห็นเป็น record ชัดเจนเลย อย่างเมื่อกี้คือเป็นบล็อก แต่ที่นี่จะบอกว่านี่คือแต่ละ row แต่ละ row นะ มีทั้งหมดสี่ row แล้วแต่ว่าคุณจะมองแบบไหนก็ได้ นี่คือ XML เป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าคุณใช้ Database เป็น เอส คิว แอล Server คุณสามารถสั่งแบบนี้ คุณก็จะได้ XML ออกมาเชยชมทันที แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่สั่งแบบนี้ล่ะ เรามีโปรแกรมของเราค่ะ สมมุตินะคะ เรามีโปรแกรมของเราอยู่ เรามาดูนิดนึง คุณย้อนกลับมาที่โปรเจกต์ของเราใน Visual Studio นะคะ ที่ครูให้สร้าง Windows Application ไว้ เพราะฉะนั้นครูต้องการให้คุณไปดูเอกสารอันนี้คืออยู่ในหน้า หน้าสุดท้ายอะค่ะ ลองสุดท้ายค่ะ ชุดแรกนะคะ เปิด ลองจากหน้าสุดท้ายคุณจะเห็นข้างบนเป็น Data Grid View มีปุ่ม Button สองปุ่ม ปุ่มแรกเขียนว่าให้เซฟเป็น XML แล้วปุ่มที่สองบอกว่าให้โชว์นะคะ ก็คือเรียก XML ออกมาให้ดู
อืม
ครูก็แล้วแต่จะเลือกนะข้างบนเนี่ย ครูเอามาจากวิสาก็ได้ ครูเอามาจากไฟล์ที่เราเขียนเองก็ได้จำได้ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้ว ครูให้ไฟล์คุณไปตัวหนึ่ง คุณยังจำได้ไหมคะ ไฟล์ตัวนั้นที่เราใช้อยู่ที่ชื่อ Data Grid View Code จำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะอ่ะใครจำไม่ได้ ครูก็ส่งไฟล์ให้ใหม่ ไฟล์ชื่อ Data Grid View Code นะคะ เผื่อใครจำไม่ได้ละ ครูก็เปิดไฟล์ตัวนี้ให้ดู ครูยกตัวอย่างไฟล์ตัวนี้ค่ะนะคะ เปิดให้ดู แต่ว่าที่ครูโชว์คุณ ส่วนใหญ่สัปดาห์ที่แล้วเป็น Access ถ้าจำได้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกลับไปกลับมาอยู่แค่นี้สองตัวนี้ เพราะฉะนั้นครูลองดูนะคะ ครูเลือกไฟล์หน้าแรกเลยก็ได้ เอาจากหน้าแรกขึ้นมาโชว์เลยก็ได้ แต่ก่อนจะไปทำหน้าแรกตัวนี้ ช่วยเข้าไปใน Database ของครูนิดนึง เอส คิว แอล Server นะคะ ที่เครื่องคุณนิดนึงนะคะ แล้วคุณช่วยไปที่ Table Publisher คลิกขวาและ Design ก่อน คลิกขวาแล้วเลือก Design ก่อน อย่าลืมค่ะ ที่ Publisher กรุณาเลือก Pub ไอ ดี เป็น Primary Key ก่อนนะคะ
ไอ ดี
ถูกไหมคะ Publisher คือสำนักพิมพ์ก็จะมี Pub ไอ ดี เป็นรหัสสำนักพิมพ์
เดี๋ยวสร้าง
และอย่าลืมนิดนึงถ้าเราจำได้อีกเปิดออกมาดูนะคะ
แล้วข้อมูล
คลิกขวา
ทำ
ที่ตัวนี้เลยก็ได้ หรือคุณจะเลือกตัวนี้นะคะ คลิกขวาที่ Publisher
ก็ เอ่อ
Select Top หนึ่งพัน rows คุณจะเห็นว่าข้อมูลมันเรียงจากน้อยไปมาก ค่อยๆวิ่งทีละหนึ่ง จำได้ไหมคะ ที่ Pub ไอ ดี
Table user
ฉะนั้น
แล้วก็ขึ้นมา
จำได้ไหมเอ่ย เราอยากได้ Auto Number เราทำยังไงนะคะ Pub ไอ ดี ตอนอยู่ Access มันเป็น Auto Number แต่เวลาถ่ายโอนข้ามมาที่ เอส คิว แอล Server Primary Key ไม่มา Auto Number ก็ไม่มาด้วย เราจะทำยังไงคะ
อินเท
ค่ะ เราก็เลือก Pub ไอ ดี จากนั้นมองข้างล่างทำไงคะ
Identity เลยใช่ไหม
ค่ะ เราก็ต้องไปหาตัวนี้ใช่ไหมคะ ที่บอกว่า Identity Specification ให้เลือก is identity เป็น yes นะคะ เริ่มต้นที่เท่าไหร่นั่นคือค่า seed increment ทีละเท่าไหร่นั่นคือ identity I เอ่อ increment ถูกไหมคะ จากนั้น save นิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าคุณเอามันไปใช้ก็แสดงว่าไม่ต้องใส่ตรง user เอ่อ ตรง pub ไอ ดี เพราะว่าค่ามันจะวิ่งเองอัตโนมัติ แต่ถ้าคุณลืม คุณก็สังเกตง่ายๆ คุณกรอกหน้าจอ คือคุณมีหน้าจอให้กรอกข้อมูล ตรงช่อง pub ไอ ดี จะว่าง แต่ถ้าเกิดเป็น auto number มันจะขึ้นลบหนึ่ง งั้นขึ้นลบหนึ่งคาอยู่ตรงนั้นแสดงไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ผ่านมันไปได้เลย แล้วเดี๋ยวกด save มันจะวิ่งเอง แต่ถ้าตรงนั้นว่างไม่กรอก error แน่ เพราะถือว่าไม่ใส่ primary key นึกออกนะคะ โอเค งั้นพอเราได้ตรงนี้ละ ครูก็เอามาใช้ที่นี่เลยค่ะ
ได้ตัวแล้ว
เรียบร้อยนะคะ ครูก็จัดการเลยค่ะ เปิด Toolbox ขึ้นมา สิ่งที่ครูอยากได้
ขอ
ครูเปิด All Windows Form นะคะ ครูขอตัวนี้มาค่ะ Data Grid View อยู่ในกลุ่ม Data นะคะ อยู่ในกลุ่ม Data ขอ Data Grid View มาวางตัวหนึ่ง ไม่ใช้วิสาดอันนี้นะข้างบนนะคะ ขอเป็น Data Grid View
เปิดอันนี้เปิดมา อืม อันนี้คือแชร์คือ
แล้วก็ขอปุ่ม Button สองปุ่มค่ะ ขอปุ่ม Button นะคะสองปุ่ม
นี่
ปุ่มที่หนึ่ง ปุ่มที่สอง
นี่เดี๋ยว
ปุ่มแรกค่ะ เขียนว่า write to เอ็กซ์ เอ็ม แอล อันนี้แปลว่าสร้างไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล ให้เราเลยนะคะ
อะไรบ้าง
แล้วก็ปุ่มที่สองบอกว่า
นี่ก็คือ
เป็นปุ่มชื่อ show เอ็กซ์ เอ็ม แอล ก็คือเปิดออกมาให้ดูว่าเก็บจริงๆนะ
มันไม่มีใครติด
นี่นะคะ สองปุ่มนะ
ใครเขียนว่าอะไร
ได้ไหมคะ write to เอ็กซ์ เอ็ม แอล กับ show เอ็กซ์ เอ็ม แอล
ดู ดู
และข้างล่าง ด้านล่างค่ะ ขอแนะนำให้ใช้ตัวนี้แทนเนาะ
แต่
ครูเลือกตัวนี้ก็ได้ text box ก็ได้นะคะ
วิว
หรือครูเลือกใช้ตัวนี้ฮะ เขาชื่อ rich text box ค่ะ
วิวที่
ชื่อ rich text box นะคะ
เนี่ยดาต้าอยู่ข้างบน
ความสามารถจะดีกว่า text box ค่ะ คุณเลือกตัวนี้นะ rich text box ทำไมครูเลือกตัวนี้ เพราะว่าปกติถ้าครูเลือก text box มันจะรองรับได้แค่บรรทัดเดียว แต่อันนี้ค่ะรองรับได้มากกว่านั้นนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราลองมาดูกัน
เดี๋ยวข้างนอก
โอเค
มาลิสต์บอก
อืมอืมอืม list list text box
ค่ะ rich text box นะคะ
list list R ใช่ไหมครับ
R I H H ที่แปลว่า รวยอะค่ะ
list
ไปหา L ของ
เพราะว่าตัวนี้จะมีความสามารถมากกว่านะคะ
database มาแล้ว
อย่างเวลาที่สมมติเทียบกันคุณเคยใช้ Notepad แล้วสมัยก่อนคุณคงเคยเจอพวก WordPad อะค่ะ
วันนี้มันมา
เป็น editor ตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้คือตัวที่ใช้ทำงั้นหลายๆ คนเวลาเรียนพวก วี บี C Sharp ชอบทำเหมือน Notepad มาส่งเป็นโปรเจกต์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำ เนื่องจากมันเป็นโปรเจกต์ที่เปิดให้เหมือนกับดาวน์โหลดฟรีในเว็บอยู่แล้วค่ะ สิ่งที่เราเจอในตัวของ Notepad ก็คือทุกตัวมันต้องเหมือนกันถูกไหมฮะ Format มันต้องเหมือนกันเป็นตัวขนาดเท่าไหร่ก็ต้องตามนั้น แต่ว่า Rich Text Box มันเจ๋งกว่านั้น บรรทัดนี้อาจจะเป็นพิมพ์ใหญ่ เอ่อ อะไรนะ ขนาดใหญ่กว่า แล้วก็ขีดเส้นใต้ อีกบรรทัดหนึ่งอาจจะเป็นตัวธรรมดาก็ได้อะไรเงี้ย นั่นคือ Rich Text Box โอเคนะคะ ครูใช้วิธีนี้ค่ะ ครูไปที่ไฟล์สัปดาห์ที่แล้วที่ตอนนี้ครู Copy คุณอีกรอบหนึ่งชื่อ Data Grid View Code นะคะ ครูไปที่หน้าแรกเลย ปัญหามีนิดนึง ครูไม่ใช้ OLEDB แล้วเนาะ เพราะว่า OLEDB สื่อความหมายว่าไม่ใช่ เอส คิว แอล Server งั้นครูเริ่มเลยนะคะ
อืม
ครูจะเขียนโค้ดคล้ายๆแบบนี้ ถ้าใครไม่มั่นใจ Copy มาก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนิดเดียวค่ะ
อ๋อ ผมอยู่ ขอเวลา copy แป๊บนึงครับ
อ่า สบายค่ะ ไม่มีปัญหา
อยู่ไหนวะเป็นของอันเก่าใช่ไหมฮะ
ไฟล์ค่ะครูส่งไปชื่อ Data Grid View Code สัปดาห์ที่แล้วครูให้แล้ว แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เอามาอีก ครูก็มีบริการเสริม
มี